ครับผมกราบสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งมะเขือเทศชุดใหม่ที่ พี่เขยพี่สาวเพิ่งได้ปลูก ไปนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นมะเขือเทศสำหรับใส่ส้มตำนะพี่น้อง <coughs> นะครับ เป็น พันธุ์เพชร ชมพู่นะครับ ที่ปลูกอยู่ตอนนี้ ก็ปลูกแบบ ใส่พลาสติกคลุมดินนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ให้น้ำแบบระบบสูบน้ำขังร่อง นะครับ สูบน้ำขังร่อง ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ สองสัปดาห์ครับผม ต้นก็เริ่มโตแล้วครับ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง <coughs> นี่ครับ ก็ใส่ไม้นะครับ ไม้กระถินหรือไม้เกษตรบ้านเฮานะครับ ต้นเกษตรหรือต้นกระถินนะครับ เป็นข้างนะครับ ก็ตัด ไปตัดพี่สาวไปตัดเอาน้ำ ตามป่าละเมาะข้างทางนะครับ ก็บ่ได้ใส่บ่ได้ซื้อนะครับบ่ได้ใส่ต้นทุนอิหยัง <coughs> นี่ครับต้นกำลังสวย นะ ช่วงนี้ก็ เพิ่งให้ปุ๋ยพี่สาวเพิ่งให้ปุ๋ยไปเทื่อแรกนะครับ ให้ปุ๋ยทั้ง ทั้งใบแล้วก็ทั้งดินนะครับ ปุ๋ยก็สูตรสิบห้านะครับ ทั้งใบก็ให้ปุ๋ยเจ็ด ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็พ่นกันแมลงนะครับ กันหนอนโดยอะบาเมกตินนะพี่น้อง กำลังกำลังงามเลยพี่น้อง <coughs> ก่อนเอามาปลูกก็ต้องอนุบาลต้น กล้าก่อนนะครับ พี่น้องอนุบาลในถาด ให้ต้นกล้าแข็งแรงจั่งค่อย สิเอามาปลูกนะครับ ก็ยาวไปฮอดพู้นล่ะพี่น้อง ผมก็สิพาย่างเบิ่งแคมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสอง สองสัปดาห์พี่น้องนะครับ มันกำลังกำลังโตกำลังสวย นะครับ เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ผม อันนี้ก็เอามาเบิ่ง พามาเบิ่งตอน เริ่มต้นปลูกนะครับ ข้อดีของการปลูก แบบพลาสติกคลุมดินก็คือเรา สามารถควบคุมหญ้าหรือวัชพืชได้นะพี่น้องนะครับ แล้วก็พลาสติกมือที่คอยเก็บความชื้นซอยเก็บความชื้น ในดินให้พร้อมนะครับ ก็คือบ่ต้องมา กังวลในเรื่องของการ เสียหญ้าหรือว่าดายหญ้านะครับ นี่คือข้อดีนะพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ผมก็สิ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อายุแต่ละช่วงของมะเขือเทศที่ปลูกนะครับ ว่าการเจริญเติบโตมันเป็นแบบใดนะครับ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ไร่โชคเจริญรัตนาด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ